สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้ ด้วยงบศูนย์บาทครับ จากของเหลือใช้ในบ้าน เดี๋ยวเราลองมาดูไอเดียกันนะครับ เริ่มต้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยน่าจะมีท่อน้ำหรือว่าท่อไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยที่ไม่ได้ใช้เนี่ยอยู่ในบ้านอยู่บ้างนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็จะใช้เป็นท่อประปายาวอยู่ประมาณสักสามเมตรครับ ต่อมาก็จะไปหาสกรูนะครับ แบบนี้นะครับที่หัวมันจะมีแบบลักษณะแบบนี้เลยนะ หัวที่เป็น chamfer รอบตัวแบบนี้นะครับ เอามาสามตัวนะครับ จากนั้นเนี่ยเราต้องดูว่าสกรูเนี่ยมันต้องยาวกว่าความโตของตัวท่อนะครับ ถัดมานะครับให้เราเอาตัวตัวท่อเนี่ยครับตรงด้านปลายเนี่ยมาเป่าแล้วก็หัก เก้าสิบ องศาแบบนี้เลยนะ ผมจะไม่ซีเรียสเรื่องความโค้งสวยงามสักเท่าไหร่นะ ผมจะหักให้มัน เก้าสิบ องศาแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมก็จะปิดรูครับ ซึ่งถ้าใครมีเป็นเอ่อที่ปิดท่อก็ใช้ที่ปิดท่อก็ได้นะ แต่ผมใช้เป็น ตัวหัวขวดเป๊ปซี่นะครับ เพราะว่าสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถัดมาเนี่ยเราก็ไปที่แปลงผักของเราครับ ที่เราต้องการจะใช้สปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยผมก็จะขุดหลุมเพื่อที่จะเอาไอ้ตัวที่เราหัก เก้าสิบ องศาเนี่ยใส่ลงไปในหลุมครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้ท่อของเราเนี่ยมันไม่บิดตัวนะครับ บิดตัวไปมาเนาะ อันนี้เป็นเหตุผลที่ผมทำไมต้องงอ เก้าสิบ แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ถัดมาเนี่ยให้เราไปหาดอกสว่านนะครับ ที่มี ความโตใกล้เคียงกับตัวหัวของตัวสกรูของเรานะครับ ก็น่าจะเป็นตัว ขั้นที่สามนะ สเต็ปที่สาม ประมาณนี้ ถ้าอันสูงสูงไปเนี่ยก็จะโตไป เราก็มาเจาะเลยนะครับ เจาะรูเนี่ยเท่ากับ ขนาดของหัวสกรูนะครับ ก็จำนวนรูก็แล้วแต่เรานะครับ ตามความเหมาะสมของผมเนี่ย ก็จะแบ่งได้สามรูครับ ห่างกันหัวกลางท้าย เมื่อเจาะรูได้ครบแล้วนะครับ ผมก็จะยิงสกรูเนี่ยเข้าไปในรูตรงกลางเลยนะครับ ยิงเข้าไปตรงกลางนะ แล้วก็ความลึกของสกรูเนี่ยก็คืออย่าลึกมากจนเกินไปนะครับ ให้มันโผล่ขึ้นมามีช่องว่างรอบตัวสกรูอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ คือผมจะยิงเข้าไปตรงกลาง แล้วก็จะให้สกรูเนี่ยลงไปนะครับ ไม่จมนะ ให้มันมีช่องว่างรอบตัวของสกรูครับ เพราะว่าเวลาน้ำมันเข้ามาเนี่ย มันก็จะพุ่งขึ้นมานะครับ แล้วไปชนที่หัวสกรูที่มันบานออกรอบตัวครับ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนสปริงเกอร์ครับ ถัดมาก็เราก็ต่อระบบน้ำเข้าไปเลยครับ จากนั้นเดี๋ยวเราลองมาทดลองใช้งานกันนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเปิดปุ๊บ พอน้ำเต็มท่อเนี่ยนะครับ ตัวน้ำเนี่ยมันก็จะพุ่งขึ้นมา แล้วก็มาผ่านตัวหัวสกรูนะครับ ที่มันเป็น chamfer รอบตัวอยู่นะครับ มันก็จะบานออกแบบนี้นะครับ สามารถใช้รดน้ำต้นไม้ในบ้านได้นะครับ เป็นไอเดียนะครับ ลอง ลองเอาไปทำดูเผื่อที่บ้านใครมีการปลูก ปลูกนะ ปลูกต้นไม้อยู่นะครับ ปลูกผักอยู่เงี้ยครับ เราสามารถใช้ไอเดียนี้เนี่ยไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ลอง ลองทำดูได้นะครับ เพราะว่าผมใช้ วัสดุที่มีอยู่ในบ้านนะอย่างเช่นสกรูหรือว่าท่อประปาเก่าๆนะครับสามารถที่จะทำได้ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียนะครับอาจจะมีบางส่วนที่ ยังไม่ดีอยู่บ้างก็ต้องลองเอาไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ สามารถนำไปปรับปรุงใช้งานกับงานอื่นๆได้วันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ